ขณะเดียวกันบรรยากาศที่เวทีกลางมีการจัดงานเดินแบบผ้าไทยการกุศลภายใต้แนวคิดผ้าไทยใส่ให้สนุก โดยมีนายอำพลพงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา พร้อมด้วยนางฉลวยพงษ์สุวรรณประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดยะลานำบรรดาหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานภาคเอกชนในพื้นที่ร่วมโปรโมทผ้าไทยและผ้าพื้นถิ่นจังหวัดยะลา สร้างสีสันภายในงานกันอย่างคึกคักค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะมีผู้ร่วมบริจาคสมทบทุนกว่า 70 หน่วยงาน มีผู้ที่เดินแบบกว่า 147 คนที่เข้าร่วมค่ะ และได้รับเงินบริจาคสมทบทุนเพื่อการกุศลทั้งสิ้นจำนวน 256,000 บาทค่ะ และสำหรับงานนี้นะคะ ชมรมแม่บ้านมหาดไทย จังหวัดยะลาค่ะ ได้ร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดยะลา จัดกิจกรรมขึ้นเพื่อสมทบทุน บริจาคหารายได้ในการช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ผู้ประสบภัยต่างๆ รวมทั้งช่วยเหลือราษฎรในท้องถิ่นทุรกันดารและเพื่อใช้ประโยชน์ในกิจกรรมอื่นๆ ของแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดยะลา และเหล่ากาชาดจังหวัดยะลา ตลอดจนเป็นการสนับสนุนการดำเนินงาน ผ้าไทยใส่ให้สนุก ตามแนวพระราชดำริ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาค่ะ